เอาเลยยัง
อัดแล้วอัดแล้ว โอเคนะครับ ช่องจะเริ่มการตีนะครับ เช็คเหยื่อดูว่าเหยื่อพร้อมหรือเปล่า ดูเหยื่อครับโอเคครับเหยื่อ ชี้ไปข้างหน้า แถวปากกนะครับ ตีไปแล้ว ก็เหยื่อมาช้าๆนะครับ จับแล้วนะครับมีจับแล้วครับโตดครับโอ้ยสวยมากครับ สวยมาก หัดดูคันครับดูคันครับ หัดมาแล้วครับตัวนี้ เป็นไง ไซส์สวยไหม ยกขึ้นมาแล้วนะครับ สวยงามมาก ดูปลาหน่อยครับ ไม่ต้องเข้ามา โอเคครับดูกินครับโอ้โห สะบัดเล็กน้อย ปลาที่นี่แรงดีมาก ดูเหยื่อครับ เต็มปากเลยนะครับ โอเคครับ สำเร็จไปอีกหนึ่งตัว จ้องบ้านโป่งนะครับ <laughs> อุ้ยมันว่ะเฮ้ย
เกลียดเสียงนี้มึงใช่ไหม